ลงมาเที่ยวทุ่งวันนี้อากาศชื้นนะคะ เจอกิ้งกือตัวใหญ่ๆนะคะกำลัง เคลื่อนตัวไปจะเข้าแอบหลบแล้วค่ะนะคะ เมื่อกี้ข้ามถนนมา ดูเท้าสิเยอะๆเห็นไหมคะ เท้าเขาก็จะเป็นคลื่นๆเวลาเคลื่อนตัวนะคะ เป็น คลื่นๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็โอ้มีขนาดใหญ่มากนะคะ ตรงเนี้ย นะคะ ก็ถือว่า เคลื่อนที่ได้เร็วนะคะ นานๆจะได้เห็นไอ้ตัวกิ้งกือตัวใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะเคยเห็นแต่กิ้งกือตัวเล็กๆนะคะ ดูสังเกตที่ เท้าของเขานะคะ เยอะๆ เวลาเคลื่อนตัวในการก้าวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นคลื่นๆเลยนะคะ อันนี้ถ่ายมาให้ดูว่าเผื่อใครๆไม่ได้เคยเห็นนะคะ ก็อยากจะให้ ทุกท่านได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษา เพราะว่าเขาก็จะ อยู่ในป่าใช่ไหมคะ หลายๆคนก็จะกลัวนะคะกิน ใช่ไหมคะเนี่ยเดี๋ยวก็จะพ้นเส้นทางแล้วนะคะ ฝากไว้ทุกคนได้ดูนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ สวัสดีค่ะ